อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับวันนี้ไม่ใช่ฤดูกาลที่ดีสำหรับแมนยูไนเต็ดสักเท่าไหร่หลังจากที่เอริกเทนฮากเนี่ยพาทีมประสบความสำเร็จเกินความคาดหวังของแฟนๆในฤดูกาลที่แล้วแต่กลับทำผลงานได้น่าผิดหวังในฤดูกาลนี้ปัจจุบันเนี่ยแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ที่อันดับ 6 นะครับแต่ก็ตามอันดับที่ 4 อย่างแอสตันวิลล่าถึง 8 คะแนนและตกรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปเรียบร้อยแล้วแน่นอนนะครับว่าปัญหาของแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขาต้องรับมือกับปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะหลายคนทั้งยังมีปัญหานอกสนามมากมายที่คอยมารบกวนใจอยู่เสมอเกมรุกก็ยิงประตูไม่ได้ส่วนเกมรับเนี่ยกลับเสียประตูเป็นว่าเล่นแต่หนึ่งในปัญหาคลาสสิกของปีศาจแดงตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็คือปัญหาเรื่องการเล่นลูกตั้งเตะครับไม่ว่าจะเกมรุกหรือว่าเกมรับซึ่งแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนผู้จัดการทีมหรือทีมงานที่ดูแลเรื่องนี้มากี่คนแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้สักทีเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพาทุกคนไปวิเคราะห์ถึงปัญหาเรื่องลูกตั้งเตะของแมนยูไนเต็ดกันครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาพูดถึงปัญหาในการเล่นลูกตั้งเตะของแมนยูในรูปแบบของเกมรุกกันก่อนนะครับซึ่งสถิตินี้คือสถิติที่เกิดขึ้นก่อนจะเข้าเดือนกุมภาพันธ์แมนยูไนเต็ดเนี่ยทำประตูจากลูกตั้งเตะได้แค่ 4 ลูกเท่านั้นแต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่จำนวนประตูครับแต่เป็นการสร้างโอกาสจากลูกตั้งเตะต่างหากสถิติเนี่ยบอกเราว่าตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูไนเต็ดมีค่า XG หรือ Expect Goal จากลูกตั้งเตะเพียง 4.79 ประตูเท่านั้นซึ่งถ้าหากว่านับจาก 20 ทีมในพรีเมียร์ลีกแล้วเนี่ยมีเพียงเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเท่านั้นครับที่สร้างโอกาสได้น้อยกว่าพวกเขาในขณะที่อันดับหนึ่งอย่างเอเวอร์ตันเนี่ยกลับมีค่า XG จากลูกเตะมุมสูงถึง 9.35 ประตูเลยทีเดียวรูปแบบการเล่นลูกเตะมุมของแมนยูเนี่ยคนที่รับหน้าที่ในการเปิดมากที่สุดก็คือบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับที่ 98 ครั้งซึ่งมากกว่านักเตะคนอื่นๆในทีมรวมกันเสียอีกแน่นอนนะครับว่าบรูโน่เนี่ยมีเทคนิคในการเปิดบอลได้หลากหลายรูปแบบจึงไม่แปลกที่เขาจะได้เป็นตัวหลักในการเปิดลูกเตะมุมเพราะฉะนั้นแล้วปัญหาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ความแม่นในการเปิดบอลของบรูโน่ครับแต่เป็นแท็กติกการเล่นมากกว่าซึ่งจากสถิติเนี่ยระบุนะครับว่าแมนยูไนเต็ดเวลาเล่นลูกเตะมุมเนี่ยพวกเขา cross บอลเข้าไปน้อยกว่าคู่แข่งโดยค่าเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ 77% เท่านั้นส่วนคู่แข่งค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ 82% ครับแต่สิ่งที่แมนยูไนเต็ดชอบทำก็คือการเล่นสั้นครับพวกเขามีสถิติการเล่นสั้นจากลูกเตะมุมเนี่ยสูงกว่าทีมอื่นๆโดยค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ 17% ส่วนคู่แข่งเนี่ยจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 10% เท่านั้นแน่นอนว่าจุดประสงค์ของการเล่นสั้นก็คือพวกเขาต้องการให้ผู้เล่นในกรอบเขตโทษเนี่ยกระจายตัวออกมาครับและสร้างความสับสนในกรอบเขตโทษให้มากที่สุดก่อนที่จะเปิดบอลเข้าไปซึ่งจุดเด่นของบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยเขาเป็นคนที่เปิดลูกแบบได้เสียทุกครั้งที่เขาเห็นโอกาสครับหากในกรอบเขตโทษเกิดความวุ่นวายขึ้นมาและมีช่องให้เขาเปิดแม้แต่นิดเดียวเนี่ยเขาจะรีบเปิดเข้าไปในจุดนั้นทันทีซึ่งก็อย่างที่เห็นกันนะครับว่าผลลัพธ์ของมันเนี่ยไม่ได้ช่วยให้แมนยูไนเต็ดสร้างโอกาสได้มากขึ้นสักเท่าไหร่แต่ถ้าหากแมนยูไนเต็ดตัดสินใจที่จะ cross บอลเข้าไปโดยตรงเนี่ยจากสถิตินะครับบอกว่าจุดนัดพบของการเตะมุมนั้นจะเน้นไปที่เสาแรกมากที่สุดโดยมีค่าเฉลี่ยสูงถึง 40% และเปิดบอลเข้าไปตรงกลางกรอบเขตโทษ 36%ซึ่งจะเป็นจุดที่ราสมุด ฮอยลุนกองกลางตัวสูงๆและหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กเนี่ยประจำการอยู่นอกจากนี้บริเวณกลางกรอบเขตโทษนั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นของการวิ่งหลอกหรือโฉบเข้าไปที่เสาแรกอีกด้วยครับจุดนี้คือจุดที่น่าเป็นห่วงเพราะหมายความว่ามิติในการเล่นลูกเตะมุมของแมนยูไนเต็ดเนี่ยมีน้อยมากๆครับหลังจากผ่านไป 19 นัดแรกในพรีเมียร์ลีกเนี่ยพบว่าแมนยูไนเต็ดไม่ค่อยจะส่งคนเข้าไปที่เสา 2 สักเท่าไหร่ครับมีเพียงแค่ 8% เท่านั้นที่จะเปิดไปที่เสา 2 ส่วนอีก 16% ที่เหลือเนี่ยจะเปิดไปตรงจุดยิงจุดโทษและลูกเปิดส่วนใหญ่ก็มักจะมาจากด้านขวาครับสิ่งที่เป็นปัญหาก็คือจากสถิติเนี่ยเราพบว่าการเปิดบอลของนักเตะปีศาจแดงเนี่ยจะเป็นไปในลักษณะการเปิดโค้งหนีมือผู้รักษาประตูมากถึง 59% เลยทีเดียวในขณะที่ทีมอื่นๆนั้นมีเพียง 43% เท่านั้นเพราะส่วนใหญ่จะเปิดโค้งเข้าหาผู้รักษาประตูมากกว่าการเปิดบอลในลักษณะนี้เนี่ยทำให้การทำประตูจากลูกเตะมุมทำได้ยากขึ้นครับเพราะบอลเนี่ยจะค่อยๆโค้งห่างออกจากประตูมากขึ้นเรื่อยๆกว่าจะไปถึงจุดนัดพบเนี่ยบอลก็อยู่ห่างประตูมากพอที่จะทำให้ผู้รักษาประตูเนี่ยป้องกันได้ง่ายขึ้นในขณะที่ทีมอื่นๆเนี่ยจะเน้นไปที่การเปิดโค้งเข้าหาประตูเพื่อให้บอลเข้าใกล้ปากประตูมากที่สุดและการจะเปิดบอลในลักษณะโค้งเข้าหาประตูเนี่ยหากเราเปิดจากด้านขวาคุณต้องให้นักเตะที่ถนัดซ้ายเป็นคนเปิดครับซึ่งแน่นอนว่าสาเหตุที่ทำให้แมนยูไนเต็ดเปิดบอลแบบนี้ไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่าพวกเขามีเพียงแค่ลุคชอคนเดียวเท่านั้นที่เป็นนักเตะถนัดซ้ายและเปิดบอลได้ดีและอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าลุคชอเนี่ยมักจะมีอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยๆและผู้เล่นถนัดซ้ายคนอื่นๆเนี่ยก็ไม่มีใครเปิดบอลได้ดีเลยสักคนเดียวนอกจากนี้ครับ formation การยืนตำแหน่งเวลาเล่นลูกตั้งเตะเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของปัญหาเช่นเดียวกันครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยใช้แผน 5-3-1 หรือ 5-2-1 ในการเล่นลูกเตะมุมโดย 5 คนนั้นจะยืนอยู่ในกรอบเขตโทษ 2-3 คนจะยืนอยู่เป็นแถว 2 และอีกคนก็จะไปยืนบริเวณมุมธงเพื่อรอเล่นสั้นครับสำหรับ 5 คนในกรอบเขตโทษเนี่ยราสมุด ฮอยลุนจะเป็นคนที่เข้าไปยืนคู่กับผู้รักษาประตูฝ่ายตรงข้ามเพื่อก่อกวนไม่ให้เขาออกมารับบอลที่เปิดเข้ามาได้ง่ายๆหรือไม่ก็จะวิ่งไปที่เสาแรกเพื่อโฉบเข้ามาโหม่งชงหรือทำประตูครับส่วนคู่เซนเตอร์ 2 คนและกองกลางตัวสูงกับดิโอโกดาโลเนี่ยจะยืนตรงกลางกรอบเขตโทษและทำหน้าที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นโฉบมาที่เสาแรกสกรีนผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามหรือวิ่งหลอกก็แล้วแต่สถานการณ์ในเกมนั้นๆไปนะครับส่วนที่เสาไกลเนี่ยแทบจะไม่มีใครอยู่เลยนอกจากปีกที่รออยู่บริเวณมุมกรอบ6หลาซึ่งไม่ค่อยจะมีบทบาทอะไรครับเพราะว่าบอลเนี่ยไปไม่ถึงส่วนผู้เล่นที่เหลือก็จะยืนอยู่บริเวณแถว 2 และใกล้กับมุมธงเพื่อรอเล่นสั้นการยืนแบบนี้เนี่ยทำให้ความอันตรายของแมนยูไนเต็ดมีน้อยลงครับและดูจืดชืดไม่มีมิติสักเท่าไหร่และทำให้คู่แข่งเนี่ยเดาทางได้ง่ายหลายครั้งนะครับที่พวกเขาพยายามจะเล่นสั้นเพื่อให้เกิดการกระจายตัวในกรอบเขตโทษแต่คู่แข่งเนี่ยรู้ทันและไม่กระจายตัวออกมาพร้อมกับปิดช่องทางทุกทางไม่ให้เปิดเข้าไปได้นั่นทำให้การเล่นสั้นของแมนยูไนเต็ดเนี่ยมักจะจบไปที่การยิงไกลที่คาดหวังได้ยากครับการเล่นแบบนี้ของยูไนเต็ดเนี่ยส่งผลเสียกับทีมอย่างมากนะครับเพราะว่าลาสมุนฮอยลุนที่คอยไปป่วนผู้รักษาประตูและปีกที่ยืนอยู่บริเวณเสาไกลเนี่ยแทบจะไม่มีบทบาทอะไรเลยคู่แข่งก็แค่ระวังนักเตะอีก3คนในเขตโทษให้ดีๆและปิดช่องทุกทางเท่านี้ก็ป้องกันลูกเตะมุมของแมนยูไนเต็ดได้แล้วครับนอกจากรูปแบบการเล่นแล้วนะครับสิ่งที่น่าผิดหวังที่สุดของเอริก แรมซี่โค้ช set piece ที่อยู่กับทีมมา3ปีก็คือเขาเนี่ยยังไม่สามารถทำให้นักเตะเล่นร่วมกันอย่างเป็นระบบได้ ทั้งการวิ่งหลอก การ blocking การสกรีน ทุกอย่างในกรอบเขตโทษเนี่ยดูวุ่นวายไปหมด แต่มีอยู่ 2 จุดครับที่ดูจะหวังผลได้สำหรับแผนของเขา ก็คือจุดแรกการโยนบอลเข้าไปในโซน 14 หรือบริเวณหน้าหัวกะโหลก อย่างเช่นในเกมกับฟอเรสต์นะครับในนัดที่2เนี่ยในช่วงท้ายเกมมีจังหวะที่อีริกเซน cross บอลมาบริเวณหัวกะโหลก ก่อนที่บรูโน่จะ volley ครับแต่ว่าโชคไม่ดีที่แมตต์เทอร์เนอร์ป้องกันเอาไว้ได้ ส่วนจุดที่ 2 ก็คือการเล่นสั้นเพื่อทำให้ผู้เล่นในกรอบเขตโทษกระจายตัว อย่างเช่นในเกมในบ้านที่พบกับกาลาตาสลาย ซึ่งทีมเยือนเนี่ยป้องกันลูกเตะมุมแบบคุมโซนเป็นหลักครับการเล่นสั้นของยูไนเต็ดจึงใช้ได้ผล แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยมิติในการเล่นลูกเตะมุมของแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็ยังไม่มากพอที่จะทำให้พวกเขาสร้างโอกาสได้อย่างสม่ำเสมอครับแล้วการที่จะทำให้ลูกเตะมุมของแมนยูไนเต็ดมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยพวกเขาจำเป็นต้องปรับปรุงอยู่ 2 จุดหลักๆครับ 1 ก็คือการดึงศักยภาพในตัวนักเตะแต่ละคนออกมา ซึ่งถ้าหากเราไปดูทีมอื่นๆเนี่ยมักจะใช้แผน 6-2-0 หรือ 6-1-1 ในการเล่นลูกเตะมุม ไม่ใช่ 5-3-1 แบบที่แรมซี่และเทนฮากชอบใช้ แต่ตำแหน่งการยืนเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปัญหาหลักครับ แต่การใช้งานนักเตะแต่ละคนต่างหากที่มีปัญหา ยกตัวอย่างเช่นนะครับตำแหน่งของฮอยลุนที่มักจะเป็นคนเข้าไปปั่นป่วนผู้รักษาประตูฝ่ายตรงข้ามเนี่ยปัญหาก็คือแมนยูเนี่ยไม่ได้ปรับแท็กติกการเล่นลูกเตะมุมให้สอดคล้องกับหน้าที่ของฮอยลุนครับ การเปิดบอลแบบโค้งหนีมือผู้รักษาประตูเนี่ยทำให้เขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ฮอยลุนไปปั่นป่วนผู้รักษาประตูเลยครับ เพราะยังไงบอลเนี่ยก็โค้งหนีออกไปอยู่แล้ว บางทีการจับฮอยลุนไปวางไว้ในแนวลึกอาจจะมีประโยชน์มากกว่า เพราะเขาเนี่ยสามารถใช้ทักษะในการเล่นในกรอบเขตโทษที่เขาชำนาญได้ดีกว่าการไปยืนประกบผู้รักษาประตูครับ ส่วนจำนวนผู้เล่นของแมนยูไนเต็ดบริเวณแถว2เนี่ยก็มีมากเกินไป ซึ่งเป็นที่เข้าใจกันครับว่าเทนฮากเนี่ยต้องการจะเก็บลูก rebound ให้ได้ในบริเวณนี้เพื่อป้องกันการเล่นสวนกลับ แต่ในมุมนึงเนี่ยมันก็เป็นการจำกัดมิติในการเล่นลูกเตะมุมของเขาด้วยเช่นกัน เพราะถ้าหากพวกเขายอมให้นักเตะที่อยู่แถว 2 สักคนวิ่งหลอกเข้าไปในเขตโทษเนี่ยอาจจะทำให้แฮร์รี่แม็กไกวหรือวารานเนี่ยว่างจากการประกบของคู่แข่งได้ แน่นอนครับว่ามันมีความเสี่ยงเช่นกัน แต่ถ้าจะ play safe เกินไปเนี่ยมันก็ยากที่จะเพิ่มมิติใหม่ๆได้สำหรับการเล่นสั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดมักจะเสียผู้เล่นหนึ่งคนไปยืนใกล้ๆกับคนเปิดเพื่อเล่นสั้น แต่ถ้าหากเราดูตัวเลขเราจะพบว่าแมนยูเนี่ยสามารถสร้างโอกาสให้เกิดค่า XG จากการเล่นสั้นนั้นได้เพียงแค่ 0.07 เท่านั้นจากการพยายาม 36 ครั้ง ซึ่งนับว่าน้อยมากๆจนหวังผลอะไรแทบไม่ได้เลยครับ ควรจะลองหาลูกสูตรใหม่ๆ เพื่อเพิ่มมิติให้มากขึ้น ส่วนจุดที่ 2 ที่ต้องปรับปรุงนะครับก็คือการเล่นร่วมกันของนักเตะ ไม่ว่าจะเป็นการยืนตำแหน่ง การวิ่งหลอก ซึ่งถ้าหากเรานับตั้งแต่เอริกแรมซี่เข้ามาเป็นโค้ช set piece ที่แมนยูเมื่อ 3 ปีก่อนเนี่ยไม่มีฤดูกาลไหนเลยนะครับที่พวกเขามีค่า XG จากการเล่นลูกเตะมุมเนี่ยสูงกว่า 11 ประตู และทำประตูได้มากที่สุดแค่ 7 ประตูเท่านั้น ซึ่งถ้าหากเราดูทีมอย่างเอเวอร์ตันในฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขามีค่า XG สูงถึง 9.35 ประตู และทำไป 11 ประตูแล้วครับ ในขณะที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยมีค่า XG จากลูกเตะมุมแค่ 4.79 ประตู น้อยที่สุดอันดับ 2 ของพรีเมียร์ลีกเลยครับ นี่คือสถิติก่อนเข้าเดือนกุมภาของพวกเขา ลองคิดดูนะครับว่าถ้าพวกเขามีอาวุธที่โดดเด่นในเรื่องการเตะมุมเนี่ยพวกเขาคงยิงประตูได้มากกว่านี้พอสมควรทั้งที่เขาเนี่ยมีนักเตะที่เปิดบอลแม่นอยู่หลายคน และเล่นลูกกลางอากาศได้ดีอยู่หลายคน ขอเพียงแค่ปรับนิดปรับหน่อย พวกเขาจะน่ากลัวกว่านี้ อย่างที่อาร์เซนอลสเปอร์และลิเวอร์พูลเป็นอย่างแน่นอนครับ มาในส่วนของเกมรับกันบ้างนะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยมักจะใช้การเล่นแบบผสมระหว่าง zone mark และ man mark ในแผน 5-4-1 ครับ โดยแบ่งเป็น 5 คนที่ยืนอยู่ตรงเส้นกรอบ 6 หลา ที่ใช้การ zone mark เป็นหลักในขณะที่กลุ่ม 4 คนจะยืนสูงขึ้นมาหน่อย และคอยป้องกันแบบ man mark ของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามครับ ส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยจะคอยยืนอยู่บริเวณหน้ากรอบเขตโทษ หรือบริเวณมุมธงเพื่อป้องกันการเล่นสั้นของคู่แข่งครับ ลูกเตะมุมของคู่ต่อสู้เนี่ยมักจะจู่โจมแมนยูไนเต็ดบริเวณเสาใกล้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขาจึงวางผู้เล่นไว้ 2 คนในตำแหน่งนี้ร่วมกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสซึ่งมักจะเป็น mctominey แรชฟอร์ดหรือฮอยลุนคนใดคนหนึ่งนะครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยทำให้การป้องกันที่เสาไกลอ่อนแอลงนะครับ เพราะว่ามีเพียงดาโลคนเดียวเท่านั้นที่คอยป้องกันในบริเวณนี้ และจุดนี้เองนะครับที่กลายเป็นจุดอ่อนให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยโดนเล่นงานอยู่บ่อยครั้ง อย่างเช่นประตูของเดแคลนไรซ์ในเกมนัดแรกกับอาร์เซนอลหรือประตูของเดนดองเกอร์ในเกมกับแอสตันวิลล่าและอีกหลายๆเกมครับที่แมนยูเนี่ยโดนโจมตีที่เสาไกล ซึ่งทำให้ยูไนเต็ดเนี่ยเสียประตูจากลูกเตะมุมอยู่บ่อยครั้งสำหรับคู่กองหลังเนี่ยมีหน้าที่ในการป้องกันบริเวณกรอบ 6 หลาครับซึ่งมักจะใช้ตัวผู้เล่นตัวสูงรับหน้าที่ตรงนี้พร้อม mctominey หรือคาเซมิโร่ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นนักเตะตัวสูงทำให้ลดความอันตรายบริเวณนี้ลงได้ครับแต่ปัญหาก็คือเรื่องของความคล่องตัวในกรณีของแฮร์รี่แม็กไกวเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเล่นลูกกลางอากาศได้ดี แต่ปัญหาก็คือความคล่องตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างต่ำครับนั่นทำให้เวลาเจอนักเตะที่เคลื่อนที่ได้เฉียบคมแม็กไกวก็มีปัญหาเหมือนกัน ซึ่งในเรื่องนี้เองครับที่เทนฮากเลือกใช้ลิซันโดมาติเนสในการช่วยเหลือแม็กไกวเพราะเขาเป็นนักเตะที่มีความคล่องตัวและกระโดดได้สูง แม้ว่าเขาจะตัวเตี้ยก็ตาม และจุดนี้เองนะครับที่มีปัญหาพอสมควรเพราะนั่นหมายความว่ามาติเนสเนี่ยคือกองหลังที่ต้องทำหลายหน้าที่และดูแลพื้นที่ทั้งบริเวณเสาใกล้ ตรงกลางประตูและเสาไกลทำให้เขาเนี่ยทำงานหนักจนเกินไปครับส่วนผู้เล่น 4 คนที่ได้รับหน้าที่ให้ยืนสูงขึ้นมาหน่อย และป้องกันแบบ man mark นั้นเป็นไปได้หลายคนครับโดยขึ้นอยู่กับนักเตะที่ลงสนาม หากว่า mctominey ได้ลงสนามเนี่ยคนที่ป้องกันบริเวณนี้จะประกอบด้วยฮอยลุนปีกกองกลาง 1 คนและฟูลแบ็กอีก1คนครับซึ่ง mctominey เนี่ยจะมีหน้าที่บริเวณเสาใกล้แต่ถ้าหาก mctominey เนี่ยไม่ได้ลงสนาม จะมีกองกลาง 2 คนฟูลแบ็ก1คน และฮอยลุนหรือแรชฟอร์ดคนใดคนหนึ่งครับซึ่งทั้ง 2 แบบเนี่ยมีจุดอ่อนอยู่เหมือนกันอย่างหนึ่งนะครับก็คือฮอยลุนนั่นเองครับเนื่องจากเขาเนี่ยมีทักษะในการรับมือกับลูกกลางอากาศน้อยมาก และมักจะถูกคู่แข่ง screen out อยู่บ่อยครั้ง และถึงแม้ว่าตัวจะสูงเนี่ยแต่เขาไม่ใช่คนที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดี และมักกะจังหวะผิดอยู่เป็นประจำส่วนนักเตะ1คนที่คอยยืนอยู่ที่แถว 2 หรือคอยป้องกันลูกเล่นสั้นเนี่ยมักจะเป็นกานาโช่ครับซึ่งค่อนข้างเข้าใจได้ในจุดนี้ เพราะว่าหากเขาเก็บบอลได้บริเวณหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยเขาจะใช้ทักษะและความเร็วในการเล่นสวนกลับในทันที และด้วยสรีระของเขาเนี่ยก็ตัวเล็กเนี่ยมันก็คงไม่เหมาะนักที่จะให้เขาไปป้องกันลูกกลางอากาศ แต่อย่างไรก็ตามนะครับแผน 5-4-1 เนี่ยกลับทำให้กานาโช่เนี่ยเล่นได้ยากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะหากคู่แข่งเล่นบอลสั้นแล้วกานาโช่เข้าไปป้องกันเนี่ยเขาจะตกอยู่ในสถานการณ์2-1 ในทันที ส่วนนักเตะคนอื่นๆของแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็ป้องกันอยู่ในกรอบเขตโทษกันหมดทำให้มีพื้นที่บริเวณริมเส้นมากขึ้น และคู่แข่งก็มีอิสระมากขึ้นเช่นกันและถ้าหากกานาโชที่อยู่คนเดียวหน้ากรอบเขตโทษเก็บบอลได้และเตรียมจะสวนกลับเนี่ยเขาก็จะถูกรุมหรือตัดฟาวล์ในทันทีครับปัญหาการเล่นเกมรับในจังหวะเตะมุมของยูไนเต็ดเนี่ยแบ่งออกเป็น2ข้อใหญ่ๆนะครับนั่นก็คือความผิดพลาดส่วนบุคคลและความผิดพลาดจากระบบตามทฤษฎีแล้วเนี่ยตำแหน่งบริเวณหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยควรจะเป็นของคอบบี้ไมนูมากกว่าเพราะด้วยทักษะของเขาทำให้เขาเนี่ยเล่นสวนกลับได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเขาจ่ายบอลยากๆได้ดีมีทักษะในการเอาตัวรอดเวลาโดน pressing และมีความนิ่งพอที่จะกำหนดจังหวะในการเล่นสวนกลับครับสิ่งที่แมนยูไนเต็ดเป็นในเวลานี้เนี่ยคือการให้ไมนูเป็นส่วนหนึ่งของแผงเกมรับในกรอบเขตโทษและเขาเนี่ยก็กลายเป็นจุดอ่อนอย่างเห็นได้ชัดเนื่องจากสรีระของเขาเนี่ยทำให้เขาโดนสกรีนโดยคู่แข่งได้อย่างง่ายดายครับอย่างเช่นในเกมกับแอสตันวิลล่าคำถามก็คือแมนยูไนเต็ดที่มีปัญหาในการเล่นเกมรับจากลูกเตะมุมอยู่แล้วเนี่ยจะกล้าพอที่จะลดจำนวนผู้เล่นในกรอบเขตโทษให้น้อยลง1คนซึ่งอาจทำให้เกมรับแย่ไปอีกแต่ในอีกมุมนึงเนี่ยมันก็ช่วยเพิ่มโอกาสในการเล่นสวนกลับเช่นกันซึ่งแบบไหนจะดีกว่ากันเนี่ยก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับแต่ปัญหาหลักๆก็คือความผิดพลาดจากระบบมากกว่าอย่างที่ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับทั้งหมดเนี่ยคือความผิดพลาดจากระบบทั้งสิ้นโดยเฉพาะการโดนโจมตีที่เสาไกลซึ่งเอริกแรมซี่และเอริกเทนฮากเนี่ยต้องหาทางแก้ให้ได้ไวที่สุดนะครับและนี่ก็คือปัญหาการเล่นลูกเตะมุมทั้งเกมรับเกมรุกทั้งหมดของยูไนเต็ดครับซึ่งเป็นปัญหาที่คาราคาซังมานานหลายปีแล้วทั้งที่พวกเขาเนี่ยก็มีตัวเปิดบอลแม่นๆหลายคนแถมยังมีนักเตะที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีอีกหลายคนแต่กลับกลายเป็นว่าผลลัพธ์ของมันเนี่ยดูไม่ดีสักเท่าไหร่คนที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ก็คือโค้ช set piece อย่างเอริกแรมซี่ครับที่อยู่กับทีมมา3ปีแล้วแต่ยังไม่เห็นผลงานอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเลยส่วนผู้จัดการทีมอย่างเอริกเทนฮากเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบในฐานะผู้จัดการทีมอยู่แล้วอย่างไรก็ดีนะครับตัวเลขสถิติทั้งหลายนั้นเกิดขึ้นก่อนที่จะเข้าเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งพอเข้าสู่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแมนยูไนเต็ดก็ทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับจนปัจจุบันเนี่ยพวกเขาขึ้นมาอยู่อันดับที่6ของตารางคะแนนเรียบร้อยแล้วแต่ถึงผลงานในสนามจะดีขึ้นนะครับแต่ปัญหาในการเล่นลูกตั้งเตะของแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่ควรจะนิ่งนอนใจเช่นเดียวกันและการมองหาโค้ช set piece คนใหม่ที่เก่งๆเข้ามาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ควรจะพิจารณาด้วยเช่นกันครับเพราะนี่คืออาวุธลับสำคัญที่จะช่วยทีมได้มากเลยทีเดียวสุดท้ายแล้วเนี่ยการมีสถิติค่า XG จากลูกเตะมุมน้อยที่สุดเป็นอันดับ2ของลีกเนี่ยไม่ใช่สัญญาณที่ดีสักเท่าไหร่ครับถ้าหากต้องการจะยกระดับทีมขึ้นไปลุ้นแชมป์แมนยูไนเต็ดควรจะมีอาวุธมากกว่านี้เพราะในบางครั้งการเล่นลูกตั้งเตะเนี่ยก็สามารถพลิกโมเมนตัมของเกมได้เลยทีเดียวครับซึ่งเราก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าหลังจากที่กลุ่ม Ineos นำโดยเซอร์จิมเนี่ยเข้ามาดูแลเรื่องกีฬาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพวกเขาจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรไม่นานก็คงจะได้รู้กันครับ